ก็สวัสดีครับเพื่อน ก็ปิดประตูเรียบร้อยเลิกงานแล้วเนาะเพื่อนพี่เนาะ เดี๋ยวก็ จะเดินทางกลับแล้วครับผมกลับห้องพักแล้วครับผมนี่ให้ดูบรรยากาศ ดูแดด มาให้ดูแดดก่อนครับผมเนาะ นี่ อยู่ตรงข้ามนี่อยู่ตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันตรงข้ามที่ผมทำงานเนี่ยปั๊มน้ำมัน ก็ ปิดเสร็จแล้วปิด ก็ปิดบ้านนี่ให้ดูประมาณนี้นี่ ไป เดินทางต่อเพื่อนเดินทางกลับกันดีกว่าดูแดดแดดเปรี้ยงเลย แดดหน้าไหม้เลย <laughs> ใกล้จะห้าโมงแล้วเพื่อนนะ ก็เหมือนเดิมครับผมนี่ให้ดูบรรยากาศข้างทาง ก็ดูบรรยากาศข้างทางนะเพื่อนพี่นี่ อันนี้ก็คือในซอยครับผมซอยมังกรเนาะ ซอยมังกรแพร่กษาครับผมเนาะมังกรนักดีแพร่กษา ก็ อันนี้ผมถ่าย ถ่ายกล้องหน้า อ่ะกล้องหลังแค่กล้องหน้ากล้องหลัง ให้ดูบรรยากาศ ก็เดินไปด้วยก็ประมาณ อ่า ประมาณสองกิโล น่าจะสองกิโลได้ ก็น่าจะประมาณสองกิโลพอดี เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึง เดินทุกวัน สามวันสี่วัน ก็ ถ้าทำงานอยู่ใน อ่า อยู่ในร้านนะ อ่าถ้าทำงานอยู่ในร้านก็คือน่าจะเดินกลับทุกวันนะ ดูแล้วดูแดดก่อนเพื่อนพี่ ดูแดดแดดเปรี้ยงเลย ก็นี่ให้ดู ถนนยังโล่งเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะเพื่อนพี่เนาะ วันพระใหญ่แล้วก็ อ่าวันหยุดด้วยวันนี้แต่ผมไม่ได้หยุด มันเป็นวันพระใหญ่วันหยุดแต่ผมไม่ได้หยุดผมก็ทำงานปกติเหมือนเดิม ให้ดู อ่ะ เพราะผมไม่ได้ไปข้างนอกกับเขาไป อ่า ไม่ได้ไปทำข้างนอกเพราะว่าข้างนอกข้างนอกบ้าน อ่าไปข้างนอกหน้างานที่อยู่ข้างข้างนอกก็คือ วันนี้หมู่บ้านบางหมู่บ้านเข้าไม่ได้ เนาะ บางหมู่บ้านนี้มันเข้าไม่ได้ก็คือวันนี้ไปรวมทีมกันอ่าอ่าหมู่บ้านเดียวอันนี้มันก็คือหมู่บ้านเก่าแล้ว ก็เลยเข้าได้ครับผม พอดีผมไม่ได้ไปกับเขาผมก็ทำอยู่ในร้านคนเดียว นะ ก็เลยทำเหล็กดัดอะเหมือนที่ เหมือนที่แจ้งครับผมก็ผมทำทำเหล็กดัด เนี่ยผมบรรยากาศก็แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยเพราะว่า รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มันเป็นวันหยุดราชการด้วยเนาะวันวันพระใหญ่ก็ผม ก็เลย อ่ารถไม่ค่อยมี นะ นี่ ก็ให้ดูบรรยากาศข้างทาง นะ อันนี้ก็คือซอยมังกรครับผมซอยมังกรนาคดีแพร่กษาสมุทรปราการครับผมเนาะ ผมก็อยู่ในซอยเนี้ยครับผม ก็เนี่ย วันนี้รถไม่เยอะรถไม่เยอะรถไม่เท่าไหร่ครับผมรถเอ่อรถ ยังไม่ถึงห้าโมงดีด้วยแล้วก็มันเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนวันนี้วันพระใหญ่ นะ ก็เลยรถไม่เยอะครับผม ผมก็เดินทุกวันครับผมตอนเย็นแบบนี้ประมาณ สี่โมงห้าสิบสี่สิบผมก็จะเดินแบบนี้ทุกวันก็จากจากที่ทำงานถึงห้องพักก็ประมาณสองกิโลพอดี น่าจะประมาณสองกิโลเป๊ะเลยอะ ไม่เป็นไรดูแดดก่อนเพื่อน <laughs> ดูแดดนี่นี่แดดเปรี้ยงเลย ดูแดด ตอนนี้แดดห้าโมงครับผมแดดห้าโมงเปรี้ยงเลยแดดเปรี้ยงเลย ไม่เป็นไรครับผม ก็อันนี้ก็คือซอยมังกรครับผมซอยมังกรแพร่กษา อ่าซอยมังกรนาคดีแพร่กษาสมุทรปราการครับผมเนาะ ผมถ้าทำอยู่ในร้านก็น่าจะเดินเดินกลับทุกวันนะครับผมเนาะเพราะมันอยู่ไม่ไกลครับผมก็ประมาณสองกิโล ได้อยู่ ก็เดินเอาก็ดีออกกำลังกายด้วย นี่ มาถึงครึ่งทางแล้ว พอถึงสะพานก็ครึ่งทางพอดี สะพานที่เดิมเมื่อวานที่ผมให้ดูเมื่อวานเนี่ย ไหนครับผมสะพาน เห็นปะ มีคนตกเบ็ดด้วยคนตกปลาด้วยนี่สะพาน นี่คลอง มีผักตบด้วยเพื่อนพี่เห็นปะ อันนี้ในคลองในซอยครับผมคลองในซอยแพร่กษานี่ นี่ เดินไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็ถึงเอง นี่มาถึงครึ่งทางแล้ว <laughs> ถึงครึ่งทางแล้วครับผม สะพานคลองเมื่อกี้ที่ผมให้ดูมันถึงผมผมถึงถึงครึ่งทางพอดีก็อีกครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึง นะนี่ ไปดูบรรยากาศข้างทาง อันนี้ก็คือสภาพซอยมังกรน้องเพื่อนพี่เนาะ แถวที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่แถวแถวอ่า หมู่บ้าน อ่าแถวแถวหมู่บ้านลาลีวิวครับผมเนาะ ก็ใกล้ถึงหมู่บ้านลาลีวิวแถวแถวใกล้ๆกับเซเว่น นะ ก่อนถึงอ่าตลาดเด่นชัยครับผม ก่อนถึงตลาดเด่นชัยครับผมเนาะก็ ก็ผมก็พักพักอยู่แถวแถวตลาดเด่นชัยนี่เพื่อนพี่ ก็อยู่แถวใกล้ๆกับตลาดเด่นชัยติดกันเลยผมพักอยู่แถวนั้นนะ นะ ก็ให้ดูบรรยากาศข้างทางนี่เปิดอันนี้เขาซุป นะ แบตก็จะหมดแล้วเลยเมื่อผมไม่ชาร์จแบตวันนี้เล่นโทรศัพท์ทั้งวัน ก็ ก็เข้า ดูไปด้วยทำงานไปด้วยเข้าอ่า ไม่รู้ดูอะไร ฟังเพลงก็ผมนะ ฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็เลยทำให้ ที่ชาร์จแบตก็ไม่ได้เอามาไม่ได้พกที่ชาร์จแบตมาที่ชาร์จแบตไว้ที่ห้องไม่ได้เอา ไม่ได้พกในกระเป๋ามาด้วย ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนพี่เนาะเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนหกนาที เดี๋ยวผมว่า แต่ว่าจะแวะเซเว่นซื้อของซื้อข้าวกล่อง ซื้อข้าวกล่องเซเว่นไปกินครับผมเนาะผมกินง่ายๆครับผม ก็เดี๋ยวใกล้ถึงเซเว่นแล้วครับผม เซเว่นที่ติดอยู่กับอ่าติดข้างหมู่บ้านลัลลี่วิว ลัลลี่วิว ลิลลี่วิว เพราะว่าหมู่บ้านลิลลี่มันติดกันหลายหลายหมู่บ้านเนาะ นี่ใกล้ถึงแล้วเพื่อนพี่นี่ เดี๋ยว เข้าเซเว่นก่อน เข้าเซเว่นซื้อข้าวซื้ออะไรก่อนเดี๋ยวก็เดินเปิดต่อเนาะ ก็ คลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนพี่นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมไปซื้อของซื้อ ซื้อข้าวซื้ออะไรก่อนนะเพื่อนพี่เนาะ ก็เดี๋ยวมา รีวิวบรรยากาศให้ดูอีกเดี๋ยว นะ อะไรยังไงครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ